สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยา ตาทอง
เดี๋ยวเราชื่อเด็กชายเอกรพลชั้นม สองทับหนึ่งเลขที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงบุญยา
ชั้นมสองทับหนึ่ง
กรรมปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทาน ได้พื้นผิวขรุขระและผิว พื้นผิวมีผลต่อแรงเสียดทานหรือไม่ สมมติฐาน มีผลเพราะมีผิวเรียบจะมีผลต่อแรงเสียดทานน้อยกว่าพื้นผิวขรุขระ ตัวแปรต้น พื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระ ตัวแปรตาม แรงดึง ตัวแปรควบคุม น้ำหนัก วิธีการทดลอง ลากถุงทราย ห้าร้อย กรัมบนพื้นดินแล้วบันทึกผล สอง ลากถุงทราย ห้าร้อย กรัมบนถนนแล้วบันทึกผล สาม ลากถุงทราย ห้าร้อย กรัมบนโต๊ะแล้วบันทึกผล สี่ ลากถุงทราย ห้าร้อย กรัมบนพื้นปูนแล้วบันทึกผล พื้นผิวขรุขระ หนึ่ง ดิน มีแรงดึง สองจุดห้า นิวตัน สอง ถนน มีแรงดึง สองจุดห้า นิวตัน พื้นผิวเรียบ หนึ่ง โต๊ะ มีแรงดึง สอง นิวตัน สอง พื้นมีแรงดึง สอง นิวตัน อภิปรายผลกิจกรรม พื้นผิวขรุขระมีแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวเรียบ